ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง SPIN ZONE วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับอากาศยานไร้คนขับที่ถือว่าเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของอิหร่านในยุคปัจจุบัน นั่นคือ Mohajer-6 โดรนยุทธวิธีที่ถูกพัฒนาโดยประเทศอิหร่าน และได้รับความสนใจจากหลายประเทศทั่วโลก Mohajer-6 ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในภารกิจลาดตระเวน การสอดแนมและการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน โดรนรุ่นนี้มีรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูทันสมัย ตัวลำเป็นแบบปีกตรงทำจากวัสดุคอมโพสิตเพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความแข็งแรง ใต้ปีกสามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีได้ถึง 2 ลูกเช่นระเบิดนำวิถีแบบ KM ภายในของ Mohajer-6 ไม่มีห้องนักบินเนื่องจากเป็นระบบไร้คนขับแต่ภายในตัวลำบรรจุอุปกรณ์ควบคุมการบินขั้นสูง กล้องอินฟราเรด ระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับเป้าหมาย และระบบส่งข้อมูลเรียลไทม์กลับไปยังฐานควบคุมภาคพื้นดิน ด้านสมรรถนะ Mohajer-6 มีรัศมีการปฏิบัติการประมาณ 200 กิโลเมตร สามารถบินต่อเนื่องได้ถึง 12 ชั่วโมง และมีเพดานบินสูงสุดประมาณ 5,500 เมตร ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ราว 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังสามารถบินได้ทั้งกลางวันและกลางคืนด้วยกล้องตรวจจับความร้อนที่ติดตั้งมา Mohajer-6 ยังสามารถปฏิบัติการร่วมกับระบบอื่นๆ ได้เช่นระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และการกำหนดพิกัดเป้าหมายให้กับขีปนาวุธหรืออากาศยานอื่น ซึ่งช่วยเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีอย่างมาก โดยสรุป Mohajer-6 ถือเป็นหนึ่งในโดรนที่ทรงประสิทธิภาพมากของภูมิภาคตะวันออกกลาง ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือด้านการสอดแนมและการโจมตีแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถของอิหร่านในการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารขั้นสูงได้ด้วยตนเอง ถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่อง SPIN ZONE แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ